สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนวิธีการวัดขนาดของมุม ด้วยการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ นักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่าคะว่าไม้โปรเทคเตอร์นี้มันมีลักษณะยังไงหน้าตามันเป็นยังไงเอ่ยนี่เลย ไม้โปรเทคเตอร์นะคะจะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ หรือว่าเขาอาจจะเรียกว่าไม้ครึ่งวงกลมก็ได้นะคะสำหรับไม้โปรเทคเตอร์นี้เขาจะใช้สำหรับการวัดขนาดมุม นักเรียนสังเกตดูนะคะ สังเกตฝั่งซ้ายมือก่อน ฝั่งซ้ายมือเราจะเริ่มต้นด้วยเลข0ใช่ไหมคะ เลข0ไปเรื่อยๆเลย 10 20 30 ไปเรื่อยๆ จนถึง 180 เช่นเดียวกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาก็จะเริ่มต้นด้วยเลข0ไป 10 ไป 20 ไปเรื่อยๆ จนถึง 180 เหมือนกันนั่นเองนะคะ ตัวนี้ จะมีหน่วยเป็นองศานะคะ ซึ่งองศานี้เป็นหน่วยที่แสดงขนาดของมุม นั่นเองนะคะ เป็นหน่วยของมุมนั่นเอง เช่น ถ้าตรงนี้ก็คือ 10 องศา ตรงนี้คือ 20 องศา หรือถ้าดูจากฝั่งนี้ตรงนี้ก็คือ 50 องศา สัญลักษณ์แทนองศานะคะ เราจะใช้เป็น วงกลมแบบนี้ ถ้า 50 องศาก็จะเป็น 50 องศาแบบนี้ 100 องศา นี่ แบบนี้เขาเรียกว่า 100 องศานะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ขององศานั่นเองค่ะ มานะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์นั่นเองค่ะ โดยนะคะคุณครูได้กำหนด มุมมาให้เราแล้วก็คือมุม A นั่นเอง มุม A ของเรานะคะ ก็คือ ตัวนี้ถูกไหมคะวิธีการวัดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะวางจุดศูนย์กลางของไม้โปรเทคเตอร์เนี่ยทับกับจุดยอดมุม ซึ่งจุดศูนย์กลางของไม้โปรเทคเตอร์ ก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะ ส่วนจุดยอดมุมคือจุดนี้ เราก็วางทับไปเลย ซึ่ง จะวางแบบไหนดี มันสามารถตรงแบบนี้ก็วางทับใช่ไหม แบบนี้ก็ทับ แบบนี้ก็ทับ นี่แบบนี้ก็ทับ ขั้นตอนที่2นะคะ คือเราจะวางเส้น0องศาทับกับแขนข้างหนึ่งของมุมนั่นเอง เส้น0องศาอยู่ตรงนี้ แขนข้างนี้ละกันเนาะ แสดงว่าคุณครูจะต้องเลื่อนให้เส้น0องศาทับกับแขนของมุม แบบนี้ ขั้นที่1วางจุดศูนย์กลางของไม้โปรเทคเตอร์ไว้ตรงจุดยอดมุม ขั้นที่2คือวางเส้น0องศา ถ้าเรายึดฝั่งนี้0องศาอยู่ตรงนี้เนาะ วางให้ทับกับแขนของมุม และสุดท้ายค่ะ ให้นักเรียนอ่านตัวเลขตามมาตรวัดที่ทับกับแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง แขนของมุมอีกข้างหนึ่งที่เรายังไม่ใช้คือข้างนี้ให้อ่านตัวเลข มาตรวัดที่เราใช้เราเลือกใช้ข้างในเนาะ เพราะ0องศาอยู่นี่ ตรงนี้เป็น 10 องศา 20 องศา 30 องศา 40 องศา เมื่อถึง 40 องศาแล้ว ยังไม่ถึงแขนที่เราต้องการใช่ไหมคะ แต่ถ้าครูข้ามไป 50 องศา มันเกินแล้ว ถูกไหม เราดูซิ ตรงนี้ มันขีดตรงกึ่งกลางระหว่าง 40 กับ 50 พอดี เพราะฉะนั้นมุม A ของเรานี่จะมีขนาดเท่ากับ 45 องศาถูกต้องค่ะนักเรียน
โอเคค่ะ เมื่อกี้เราวัดขนาดของมุม A ไปแล้วเนาะ ต่อมาเอาอีกสักมุมละกัน คุณครูกำหนดให้เป็นมุม B เราจะมาวัดขนาดของมุม B โดยการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ นะคะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลย อันดับแรกจำได้ไหมทำยังไง วางจุดศูนย์กลางของโปรเทคเตอร์ทับกับจุดยอดมุม จุดยอดมุมของมุม B อยู่ตรงนี้เนาะ ก็วางจุดศูนย์กลางของมันทับกับ จุดยอดมุมแบบนี้เลย ต่อมาเราจะวางเส้น0องศาทับกับแขนด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราอยากให้ง่ายก็จะเป็นแขนด้านที่มันเป็นแนวตรงแบบนี้เนาะ แสดงว่า0องศาฝั่งไหนง่ายกว่ากัน ฝั่งซ้ายใช่ไหม โอเค ฝั่งซ้ายง่ายกว่าก็จะวางทับ แบบนี้เลย ทับกันแล้ว เมื่อวางทับแล้วเราก็อ่านมาตรวัดใช่ไหมคะ ตามแขน ของมุมตามแขนของมุมอีกด้านหนึ่ง ซึ่งตรงกับตรงนี้พอดี ใช่ 40 องศาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะว่าถ้า 40 องศาเราจะวัดมาจากจุดนี้เนาะถึงจะเป็น 40 องศา แต่ว่าเราเริ่มจาก 0 องศาฝั่ง0 องศาฝั่งนี้แสดงว่าเราจะต้องไล่ เลขด้านนอก 10 องศา 20 องศา 30 40 50 60 70 80 90 100 100 องศาแล้ว ถึงหรือยัง ยัง ถ้ายังก็ไปต่อ 110 120 130 และ 140 พอดีเลย ใช่ไหมคะ พอดีเลย เพราะฉะนั้นมุม B ของเราจะมีขนาดเท่ากับ 140 องศานั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ไม้โปรเทคเตอร์ในการวัดขนาดของมุมนะคะ